คลิปนี้นะครับมาเจอกันผมอาจจะพูดยาวสักหน่อย คลิปนี้มาตอบประเด็นเรื่องโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด สองแสน กว่าบาท สามแสน บาทใน Navara Pro Series ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกคอมเมนต์เลยที่ไม่ว่าจะทักมาหรือท้วงมาหรืออะไรต่างๆนะครับผมและจากคลิปที่แล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้จอง Navara ใช้สิทธิ์ลูกค้าเก่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Pro Series หรือเป็นรุ่นตัว Standard ตัว เอส แอล ตัว Black Edition อะไรต่างๆนะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามแล้วก็เช็คข้อมูลกันแล้วก็ไว้ใจให้การอุดหนุนที่มาจองนะครับตอนนี้กลุ่ม Pro Series ทั้งหลายก็อยู่ระหว่างเซ็นไฟแนนซ์สำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนนะครับแล้วก็ซื้อสดก็รอรับรถกันอยู่ ผมมาชี้แจงเนื่องจาก ลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลเสพข้อมูลแตกต่างแต่ละที่กันมาแตกต่างกันไปบางคนก็เป็นลูกค้าเก่านี่แหละแต่ว่าสอบถามใช้สิทธิ์ว่าทำไมส่วนลด ของเรา สองแสนสี่หมื่น บาททำไมบางที่ส่วนลดเขาให้มาถึง สามแสน ตอบคำถามเลยครับว่าส่วนลด สามแสน บาท หากเป็นสิทธิ์ลูกค้าเก่า ในการซื้อรถ Pro Series นะครับ Pro โฟร์ Pro ทู มีจริงไหมตอบตรงนี้เลยครับว่า มีจริงครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะครับก่อนอื่นข้อแรกท่านต้องเป็นลูกค้าเก่านิสสันก่อนแน่นอนนะครับโอนสิทธิ์ไม่ได้นะครับทะเบียนรถคันเก่าชื่อใครนำมาซื้อคันใหม่ก็ต้องชื่อคนนั้นโอนสิทธิ์ไม่ได้หนึ่งคันหนึ่งสิทธิ์นะครับผม แล้ว สามแสน มายังไง ซื้อสดจะซื้อ Pro ทู ได้ส่วนลด สามแสน ไหมอันนี้ไม่ได้ครับ ไม่ถึงแน่นอนซื้อสดมีส่วนลด สองแสนสี่หมื่น ถ้าไม่เอาประกันมีส่วนลดสูงสุด สองแสนหกหมื่น เท่านั้นครับผมในกรณีที่ซื้อสดนะอันนี้ยกตัวอย่างสำหรับ Pro ทู นะครับผม กรณีที่จะได้ส่วนลด สามแสน คือ ซื้อผ่อนนะครับ มีสิทธิ์ลูกค้าเก่าและเป็นราชการ เช่าซื้อเท่านั้นนะครับซื้อผ่อนเท่านั้นตรงนี้ท่านจะได้ส่วนลด สามแสน บาทคือราคารถหักลบไปเลย สามแสน หนึ่งล้านสามหมื่นก็ลดไปเลย สามแสน แต่รถอาจจะไม่ได้มีของแถมใดๆให้เลยต้องซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งซื้อพรบจ่ายค่าจดทะเบียนไลเนอร์ต้องจ่ายเองนะครับ และรถกองนี้ทั่วประเทศผมก็มีหมายเลขตัวถังอยู่ มีไม่เกินสิบคัน ไม่ได้มีทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าส่วนลด สามแสน สั่งรถใหม่มาให้เมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ขอตอบให้เคลียร์เคลียร์ชัดๆนะครับในกรณีสำหรับลูกค้าเก่านะและใช้สิทธินะแล้วสูงสุด สามแสน ตรงไหนไม่เข้าใจ หรือจะซื้อรถสนใจแต่ถ้าตรงไหนคลุมเครือไม่เคลียร์ โทรหาผมได้ตลอดนะครับผมเปิดสาธารณะแล้วมีเบอร์โทรมี ไอ ดี ไลน์ ให้ติดต่อเปิดสาธารณะมานานมากแล้วนะครับผมขายรถมีตัวตนจริงแล้วก็ขายตรงๆขายง่ายๆชี้แจงในเงื่อนไขต่างๆให้ลูกค้าได้เคลียร์ทั้งหมดตอบคำถามแบบเคลียร์ๆนะครับ แล้ว ถ้า อยากได้ส่วนลด สามแสน แล้วเราไม่ใช่ลูกค้าเก่า ก็เสียดายสิทธิ์อยากได้บ้างนู่นนี่นั่น อันนี้คือเงื่อนไขมันเป็นเงื่อนไขกติกามันเป็นกติกานะครับ มันก็ ถึงแม้จะไม่ได้ส่วนลด สามแสน แต่โปรโมชั่นรถใหม่ณวันนี้หลายๆรุ่น ผมมองว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะสำหรับตัวอย่างปัจจุบันผมยกตัวอย่างเลย Pro โฟร์ Pro ทู ลูกค้าใหม่ เราก็มีส่วนลดให้เน็ตๆเนี่ยประมาณ สองแสน บาทนะครับ ราคารถลบไปเลย สองแสน อันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ละ สดก็ได้ ผ่อนก็ดีได้ สองแสน กลมๆนะครับ และถ้าเอาส่วนลด สองแสน สามแสน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีไหม อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะครับ ไม่มีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับผมในกลุ่ม Pro Series หรือกลุ่ม Black Edition เนี่ยผมยกตัวอย่างเลย เงื่อนไขปกติจะมีส่วนส่วนลดแบบพื้นฐานทั่วไป แต่ถ้าเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะครับผม Pro Series Black Edition เขาให้ส่วนลดสูงเขาให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก ปีมาแล้วครับ อันนี้คือลูกค้าประหยัดไปได้ สองแสน สองแสน กว่าบาทอยู่แล้ว ถ้าเทียบขาไปและขากลับนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย เท่ากับลูกค้าเนี่ยจะประหยัดเงินไปแล้ว สองถึงสามแสน บาทนะครับ มาพูดถึงกันต่อตรงที่ว่าถ้าอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย และอยากได้สิทธิ์ลูกค้าเก่าด้วยทำไง ผมแนะนำแบบนี้ครับ Pro โฟร์ และ Pro ทู เท่านั้นนะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก ปี เจ็ดสิบสอง เดือน และถ้าเป็นลูกค้าเก่าใช้สิทธิ์ Pro Series นะครับ อันเนี้ยทับซ้อนได้เลย ส่วนลด หนึ่งแสน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก ปี ของแถมฟรีทุกอย่างประกันทะเบียนพรบ แต่รถมีจำนวนจำกัดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหมดเขต สามสิบ มิถุนาก็จริง แต่รถก็อาจจะหมดก่อน สั่งใหม่ก็อาจจะไม่ได้เงื่อนไขแคมเปญหรือโปรโมชั่นนี้ ต้องทำความเข้าใจให้เข้าใจกันซะก่อนนะครับผม และยกตัวอย่างถ้าบางคอมเมนต์บอกว่าเราหมกเม็ดเรานู่นนี่นั่นไม่จริงใจ อันนั้นก็เป็นมุมมองนะครับ ไม่ว่ากัน ผมมายกตัวอย่างคันนี้เลยก็ได้ ลูกค้าใหม่หรือเปล่า ลูกค้าเก่าอะไรก็ได้ อันเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีผล เพราะว่าลูกค้าเก่าอ่ะมันได้เพิ่มหมื่นเดียว ราชการได้เพิ่มหมื่นเดียว แคป เอส แอล นะครับ ปกติราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้จะซื้อสดหรือจะซื้อผ่อน ผมมีราคาพิเศษให้ ห้าแสนเก้าพัน บาท ลดไปเลยแสนสี่นะครับ เนี่ยจะสดจะผ่อนมีส่วนลดแสนสี่เหลือราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าสดท่านได้ราคา ห้าแสนเก้าพัน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถ้าซื้อผ่อนลืมเรื่องราคานี้ไปเลยครับ ผมมีโปรออกรถ เก้าพัน ผ่อนเดือนละ หกพันเก้าร้อย ออกรถ เก้าพัน เนี่ยเบ็ดเสร็จคือเราทำดาวให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ส่วนลดเงินดาวไปเบ็ดเสร็จ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ของแถมอื่นๆอีกนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างไว้เลย รถมีจำนวนจำกัด รถใหม่ป้ายแดง warranty รถใหม่ ห้า ปี ฟรีค่าแรงเข้าศูนย์เช็คระยะ ห้า ปี อันนี้ใช้กันยาวๆ ถ้าใครมองว่าคุ้มนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดลูกค้าอยู่ที่ไหน แถวบ้านท่าน ถ้าท่านไปถามและอาจจะไม่ได้แคมเปญหรือโปรโมชั่นนี้ ก็วนกลับมาได้เลยครับ เพราะมันไม่เหมือนกัน แต่ผมให้ทุกที่ให้เต็มที่แล้วก็บริการส่งรถฟรีทั่วไทย ปกติผมเดินสายส่งรถทั่วไทยอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยได้อัพผลงาน เนื่องจากต้องทำงานบริหารด้วย งานขายด้วย ลูกค้าเก่าแบรนด์อื่นๆ ผมก็ขายอีก ผมขายทั้งหมด อ่าห้าแบรนด์ณปัจจุบันนะครับ เพราะกรุ๊ปเราเราดูแลแล้วเราขายหลายแบรนด์ เพราะฉะนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี นิสสันใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Navara Pro Series รถแรงๆ มีส่วนลดสูงๆ มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานๆ หก ปี มีนะครับ รุ่นนี้ถ้าราคาปกติก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสุด หก ปีเช่นกัน สอบถามโปรโมชั่นไหนใดๆ แยกโปรโมชั่นนะครับ ไม่ยำรวมกัน เพราะโปรโมชั่นมันหลายโปรย่อย มันทับซ้อน มันไม่มีอะไรหลอกลวงผู้บริโภคเลย เราจริงใจขอให้เข้าใจกันนะครับ ยังไงสนใจโปรโมชั่นเอาแบรนด์นิสสันก็ฝากไว้ด้วยครับ ไม่เฉพาะนาวาร่าไม่เฉพาะ Pro Series นะครับ รุ่นอื่นๆ เช็คโปรกันเข้ามาได้อาเมล่าก็โปรดี เทอร่าผมก็มีโปรดีนะครับผม รุ่นตอนเดียวซื้อไปใช้งาน อันนี้เราก็มีโปรโมชั่นรองรับอยู่ ส่วนแบรนด์อื่นๆ เราจะมาฝากกันไว้ในคลิปหน้านะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดีพอ เนต้า แกกไอออน หรือโอโมด้าคลิปผมช่องส่วนตัว แต่ว่าเราขายทุกแบรนด์ก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับ มีตัวตนเช็คได้ ส่งรถฟรีทั่วไทย เช่นกัน ฝากด้วยครับ